ก่อนจะชมคลิป อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ วันนี้คุณครูก็จะพามาชมงานวันปัจฉิมของโรงเรียนอนุบาลแฟรี่กันนะคะ มีอะไรกันบ้างไปชมกันเลยค่ะ ในงานเขาก็จะจัดมุมให้เด็กๆถ่ายรูปเยอะเลยนะคะ เอาเป็นว่าผู้ปกครองได้เก็บภาพเยอะมาก โอ้โห ดูมุมนี้สิคะ สีสันสวยงาม เต็มคาราเบลมากค่ะ อันนี้ก็เป็นเวทีนะคะ เราต้องจัดเตี้ยๆหน่อยนะคะ เพราะว่าของพวกเราเป็นเด็กเล็ก เราต้องเน้นความปลอดภัยกันค่ะ พอถึงเวลานะคะ ช่วงเช้าพระก็มาค่ะ ปีนี้เรามีสามรูปค่ะ เพราะว่าคุณครูและเด็กๆจะได้เตรียมของทันค่ะ รับศีลรับพรเสร็จหลังจากนั้นก็ทำการใส่บาตรนะคะ สิ่งที่ผู้ปกครองเตรียมให้เด็กๆ พอเสร็จแล้วนะคะ ก็เข้าไฮไลท์ของงานเลยค่ะ นี่แหละค่ะ ไฮไลท์ประจำโรงเรียนเลยค่ะ นั่นก็คือน้องๆอนุบาลสองนะคะ จะร่วมรำบายสีสู่ขวัญให้พี่อนุบาลสามซึ่งเป็นประเพณีของโรงเรียนที่นี่เลยนะคะ เด็กๆก็สวยมากเลยนะคะ ชุดแต่ละปีขอบอกเลยค่ะ ไม่เคยซ้ำค่ะ และการรำของเด็กๆก็ออกมาได้สวยงามมากเลยค่ะ ที่โรงเรียนปีนี้นะคะ โชคดีมาก เพราะมีบริษัทสมาร์ทคิดค่ะ เขามาขอเข้าร่วมด้วยกิจกรรมเยอะมากค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการระบายสี เนี่ยมีสมุดพูดได้ด้วยนะ เด็กๆเนี่ยเรียงคิวเข้าเลยค่ะ มีเกมมีตัวต่อมีมงกุฎมาแจกเด็กๆด้วยนะคะ หลายอย่างมากพูดไม่หมดค่ะ กิจกรรมช่วงบ่ายก็เป็นการผูกแขนอำลาเท่ไหมอ่ะถ้าผูกแขนเขาว่าพระเอกในงานเลยค่ะ น้องเจแปน ทางครูดวงใจก็จะแจ้งผู้ปกครองว่า เตรียมของให้เด็กๆด้วยนะ แล้วก็จะบอกเด็กๆว่านี่เธอเราจะต้องเราจะต้องลาแล้วนะ ส่วนของครูดวงใจนะไม่ต้องไม่ต้องเตรียมมาค่ะเด็กๆ เอาแค่ของคุณครูก็พอ ต่อไปก็รับวุฒิบัตรแล้วก็ร่วมกันถ่ายภาพรุ่นค่ะดูว่าเศร้าเนาะ เรียนจบแล้วอ่ะคิดถึง ต่อไปก็รับประทานอาหารค่ะ ปีนี้ก็จะเป็นไก่ เค เอฟ ซี น้ำเป๊ปซี่ข้าวผัดจากปากแก้วพร้อม ทานยังไม่หมดค่ะท่านผู้ชมทานไม่เคยหมด มันยังมีอีกค่ะ ความรักควายควาย งานใหญ่ ปีนี้ก็จะมีประมาณนี้นะคะในงานเอาไว้เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ วันนี้ก็จบแค่นี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ